นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติครับพี่น้องนี่ครับขณะผู้ใดมาครับถ้าบ่คร้านย่างครับก็ย่างไปพูนครับ ย่างไปนำโขดหินคุณครับไปเล่นน้ำ นี่ครับไปเบิ่งน้ำไหลอยู่แถวผลได้เด้อครับพี่น้อง นี่ครับ น้ำไหลคล้ายๆครับน้ำตกครับพี่น้อง นี่ครับจุดนี้ก็เป็นจุดลานพญานาคครับพี่น้องนี่ครับก็สำหรับนักท่องเที่ยวเพิ่นมา เพิ่นก็จะมา ทำบุญไหว้พระครับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วแต่ความเชื่อ ความถือไผมันครับพี่น้อง นี่ครับน่าจะเป็นนักศึกษาครับนักศึกษาที่เพิ่นมา เที่ยวครับพี่น้อง นี่ครับก็ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่วัดพระธาตุภูเขาเงิน วัดพระธาตุภูเขาเงินครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาย่างขึ้นไปเบิ่งข้างบนครับ นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศจากมุมสูงครับ มุมสูง นี่ครับ ก็จะ ซ่อมไปก็จะเป็นภูครับ เป็นภูเป็นเขาครับบริเวณนี้ครับนี่ครับ นี่คือ วัด พระธาตุภูเขาเงินนี่ครับ อยู่อำเภอเขมราฐครับผู้ใดจะเดินทางไปอำเภอเขมราฐก็แวะมาก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ ภาพบรรยากาศ นี่เป็นพระธาตุครับ นี่ครับตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาอยู่ที่ข้างบนครับเป็นพระธาตุครับ เป็นพระธาตุภูเขาเงินครับเป็นพระธาตุที่มี พระบรมสารีริกธาตุ3ประเทศครับที่เพิ่นอัญเชิญมาประดิษฐานอยู่นี่ครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งครับพี่น้อง พาเบิ่งภาพบรรยากาศนี่ครับ นี่เป็นภูเขาเด้อครับเป็นภูเขา ครับผู้ใดที่จะเดินทางครับที่จะเดินทางไปอำเภอเขมราฐครับไปเที่ยวก็แวะได้ครับแวะก่อนจะฮอดอำเภอเขมราฐครับ ก็ พระธาตุครับพระธาตุที่เพิ่นสร้างซึ่งภูเขาครับก็จะมีต้นฮั่งครับครับ เป็นต้นฮั่งนี่ก็ เกี่ยวกับทางพุทธศาสนาครับเกี่ยวกับองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าครับต้นดังระดับผู้ใด ศึกษาเกี่ยวกับ ประวัติขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะรู้ว่าต้นฮั่ง นี่ประวัติแนวใดครับนี่ครับ นี่ครับคือพระธาตุครับพระธาตุ เพิ่นเอิ้นว่าพระธาตุสามประเทศครับพี่น้องเพราะว่ามีพระบรมสารีริกธาตุ สามประเทศครับที่เพิ่นอัญเชิญมาประดิษฐานอยู่นี่ครับ นี่ครับก็ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาฮอดอำเภอเขมราฐครับมาฮอดอำเภอเขมราฐครับผมจะไปเดินตลาดลานดอกจานครับพี่น้องนี่ครับฝั่งนั้นก็น่าจะเป็นฝั่งสปป.ลาวครับพี่น้องนี่ครับก็เป็นครั้งแรกหรือว่าเทื่อแรกที่ผมได้เดินทางมาครับ หอมแดง หอมแดงหอมบัว
ครับมัดละเศร้า
มัดละเศร้า
3 โล 100เอา3 กิโล 100เอามัดเดียวเศร้า
โอ้มัดเดียวเศร้าเรา
เออ
20 บาท
9 บาท
มัดละ20
ครับผักพริกนี่ครับน้อยนี่เศร้า
โอ้
เอาเป็นกิโลเนี่ย180ครับ เป็นกิโล90 บาทแบ่งขายครับ
โอ้แบ่งขายแล้วขายแบบถูก
มันแก้วนี่ก็โลละเศร้า
โลละเศร้า
ถุงละเศร้าไงครับเนี่ย
ไปเอามาที่จังใดนอนนี่เนาะ
มันแก้วนี่ลูกใหม่ครับ
โอ้
พริกนี่ซื้อเพิ่นครับเพิ่นนำมาขายให้ หัวผักบัวคือกันครับ
เออหัวผักบัวนี่ก็ซื้อมา
ซื้อมาครับ เอาอยู่
20 บาท
เลยครับ
ใส่ก่อยย่อขึ้นเบิ่งขนาดนั้นนี่บ่20 บาท
ครับมัดละเศร้าตัวนี้มัดละ40
20 บาท
ร้อย
นี่ครับ40
นี่100ครับนี่
สามจุก100
ครับสามจุก3 โล 100
เออ
มันบ่ถึง3 โลก็เสียใส่ให้จนมันสาม
เออสามอยู่
เออครับ
สามอยู่โอ้เราขายถือดีด้วยครับ
ซื้อครับขายซื้อ
อันนี้ตลาดนัดเขาเอิ้นตลาดนัดยังเกาะลานดอกจานแม่นบ่อยู่
ครับร้านดอกจัน
ลานดอกจานครับ
มีทุกวัน
มีทุกวันตลาดเป็นตลาด
คือขึ้นหน่อยช่วงปีใหม่
เป็นตลาดนัดไทยลาวเนาะ
สินค้าสิมาหลายอย่างคือขึ้นเนี่ยแต่ว่าปกติหลังปีใหม่ไปแล้วมันก็สิบ่มีปานใด
อืม
คิดว่ามันพี่น้องคนสิมาซื้อหลายคนมาหลายแนวใดก็ได้ แต่ว่าหลังปีใหม่ไปแล้วคนมาหลายมันบ่ได้ขายกินกัน
<laughs> มีการคนกำเนิดแล้วอะ ปกติหน้าเทศกาลสิขายดีเนาะ
ขาย
โอ้ย20 บาทแล้วก็พอซื้ออยู่เดี๋ยวจะซื้อซอยอยู่ดอกให้กลับมาก่อน
เพื่อนผมมันยังมีอยู่200 โลมาแล้วเอาเลย นี่เขา
นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือครับเป็นท่าเรืออยู่ฝั่งไทยครับนะครับเรือฝั่งสปปลาวเพิ่นก็กำลังเดินทางเข้ามาครับ นี่ครับเป็นการสัญจรระหว่างพี่น้องฝั่งสปปลาวครับเดินทางมาฝั่งไทยครับเพิ่นก็มาซื้อสิ่งซื้อของมาตะลงตลาดครับนะครับเพื่อใส่เรือน้อยๆแนวนะครับ เป็นเรือหน่อยส่วนมากก็จะมีแต่เรือหน่อยบ่มีเรือใหญ่ครับนะครับเพิ่นก็ติดธงชาติฝั่งสปปลาวปลิวแวงแวงครับนะครับบางคนเพิ่นก็มาซื้อสิ่งซื้อของก็เอาขึ้นเรือแนวนั้นครับเอาขึ้นเรือแนวนั้นก็พร้อมที่จะเดินทางกลับครับนะครับผู้เดินทางมาฮอดก็เพิ่งจะมาก็มีครับพี่น้องโอ้เขียดเขียดโม่เป็นเขียดโม่เขียดโม่เขียดน้อยปลาเราปลาสดสดๆปลาแม่น้ำโขงใหม่ๆสดๆยังมีชีวิตอยู่ครับจักรจันทร์จักรจันทร์แบบบ่มีปีกครับ เป็นพวก จีโปมจีนายจีดีดจีซ่อนหยังก็ว่าไปครับบักบก หอยเดือ
มีจ้ะ นึ่งสุกเลยนะคะ
ก็ยังมีแล้วนี่ ถุงละ 100
นี่ 100 เดี๋ยวนี้ 200 หรือจะเป็นโลก็มีจ้ะ ถุงละ 100 ก็
ถุงละ 100 ถุงละ 100 กล้วยยังแนวนี้
กล้วยตีบจ้ะ
กล้วยตีบ ขายหวีจักบาทนี่
หวีละ 20
อันนี้คือกันอยู่บ่นี่
คือกันจ้ะ
คือกัน คือกัน คือบ่คือกัน หวีละ 20 ก็เอากล้วยนี่
มีได้จ้ะ มีทั้งนั้น
กล้วยตีบนี่มันเป็นจั่งนั้นหวานอยู่บ่นี่
หวานอยู่จ้ะ
เอานี่ละ เอาน้อยๆ ดีกว่า ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง บ่เคยกินจักเทื่อกล้วยแนวนี้
กล้วยโบราณจ้ะ
กล้วยโบราณ กล้วยโบราณ เราว่าบ่เคยกินจักเทื่อ ลองเบิ่งเนาะ เอา แซ่บบ่แซ่บ ต่อบ่เอาครับ กล้วยตีบ เราว่า โอ้ นี่ครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นคือกันเด้ เฒ่าจนหัวหงอกละ เฒ่าจนหัวหงอกผมก็มาเห็นได้ครับ
อยู่ในสวน
ครับ โอ้ บักหอยเดือเราก็หลายอีหลี
หมูป่าน้องวัว
หอยเดือเป็นเขียด อันนั้นเห็ดกระด้าง เห็ดกระด้างหรือว่าเห็ดบด
เห็ดบดแห้ง
เห็ดบดแห้ง
เออ กำคือจ้า 20 บาท ถุงละ 20 บาท
ถุงละ 20
80 บาท
เขียด 80
เออ 20 บาท สามถุง 50
มีหอดอึ่งแดง มีหอดอึ่งแดงครับ
สามถุง 50
โอ้ย เฮ็ดแนวใดเนาะ เบิ่งเด้อ ให้บายเบิ่งแหน่เด้อ
เอาบายโลด บายโลด กำคือ
โอ้ย ครับ ผมพามาเบิ่งเผือกครับ เผือกหัวใหญ่ๆ
เพราะว่ามันสั่ง
เขาเอิ้นเผือกหยังก่อแม่
เผือกหอมลูก
เผือกหอม
เผือกหอม
เผือกหอม โอ้ แต่ว่าหัวใหญ่ดีครับ หัวใหญ่ๆ โอ้ จับผม
กดเบอร์ไว้ก็ได้ครับ
โอ้ย คุณครับ เบิ่งหัวเผือก หัวเผือก หัวมันครับ ครับ เพิ่นขายมันแก้ว มันหวาน
ได้แล้วจังโทรบอก
มันพร้าว หอมแดง บักโม่ บักอื้อ ฝั่งพุ้นบักอื้อ มีเบิดคู่อย่างคือกันเนาะ มีทุกอย่าง นี่ครับ ก็สำหรับท่านใดที่เดินทางมาอำเภอเขมราฐครับ เดินทางมาอำเภอเขมราฐก็อย่าพลาดครับ อย่าพลาดนี่ครับ เป็นลานพระขาว ลานพระขาว นี่ครับ อยู่วัดบุงขี้เหล็กนี่ครับ เป็นวัดบุงขี้เหล็กนี่ครับ ก็ เป็นทางที่จะไป วัดปากแซงครับ วัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ อันนี้ครับเป็นเจดีย์ พระศรีอริยเมตไตรครับนี่ครับก็ ผู้ใดอยากมาทำบุญครับ มาเที่ยวอำเภอเขมราฐครับก็แวะมาได้ครับนี่ครับเป็นวัด ที่มีเจดีย์พระศรีอริยเมตไตร แล้วก็ลานพระขาวครับพี่น้อง นี่ลานพระขาว นี่ครับก็จะมีลานพระขาวมีพระขาวตั้งเรียงรายอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับนี่ครับเป็นภาพบรรยากาศโดยรวมครับพี่น้องนี่ครับก็จะมีพวกเกวียนครับ เกวียนโบราณ นี่ครับ นี่ครับคือเป็นบริเวณนี่ครับก็สำหรับผู้ใดจะมาท่องมาเที่ยวมาทำบุญมาเซลฟี่ได้ครับพี่น้อง นี่ครับก็สำหรับวัดนี่เพิ่นก็จะมีสามล้อครับสามล้อเก่าๆครับสามล้อโบราณครับ นี่ครับ ก็ผู้ใดอยากมาถ่ายรูปครับก็มานั่งถ่ายรูปได้เด้อครับพี่น้องมาทำบุญ มาเซลฟี่ครับ นี่ครับก่อนจะไปฮอดวัดปากแซงครับวัดปากแซงกะมาแวะ หาดทรายสูงกันครับพี่น้องจะพาเบิ่งภาพบรรยากาศครับ นี่คือเป็นหาดทรายครับเพิ่นเอิ้นว่าหาดทรายสูง นี่ครับทรายก็อยู่สูงอีหลีครับพี่น้อง นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศครับจะเป็นแพครับ เป็นแพ ร้านอาหารครับเป็นร้านอาหารร้านกาแฟร้านนั่นก็เป็นแพครับเป็นแพที่ ให้นักท่องเที่ยวมา กินข้าวกินน้ำครับ นี่ครับมาชมบรรยากาศนี่ครับเดี๋ยวผมพาย่างชมบรรยากาศจักหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง ก็สำหรับช่วงนี้ก็จะเข้าฤดู ปีใหม่ครับฤดูท่องเที่ยว หน้าท่องเที่ยวเพิ่นก็พาพ่อพาแม่พาผู้เฒ่าผู้แก่ครับ มาเที่ยวมากินลมชมวิวครับนี่ครับเป็นภาพบรรยากาศ ที่ลูกหลานเพิ่นเดินทางมาจากกรุงเทพกรุงไทยกับพาพ่อพาแม่พาปู่ย่าตายายมาเที่ยวครับพี่น้อง นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติครับพี่น้องนี่ครับขณะผู้ใดมาครับถ้าบ่คร้านย่างครับก็ย่างไปพูนครับ ย่างไปนำโขดหินคุณครับไปเล่นน้ำ นี่ครับไปเบิ่งน้ำไหลอยู่แถวผลได้เด้อครับพี่น้อง นี่ครับ น้ำไหลคล้ายๆครับน้ำตกครับพี่น้อง นี่ครับเป็นภาพธรรมชาติแต่งครับพี่น้อง ธรรมชาติแต่ง นี่ครับ หินครับ เป็นโขดหินเป็นภาพบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติอยู่หาดทรายสูงครับพี่น้อง นี่ครับ นะครับ ก็จะมีน้ำไหลเนี่ยนะครับ น้ำไหลลงตาดหินครับพี่น้อง นี่ครับ ข้างล่างนี่ลมค่อนข้างจะแห้งด้วยครับที่หาดทรายสูงนี่เบิ่งภาพบรรยากาศครับ ภาพบรรยากาศน้ำไหลครับ เป็นภาพบรรยากาศน้ำไหลน้ำไหลลงจากช่องหินครับช่องหินเป็น ความสวยงามครับพี่น้องมีความสวยงาม นี่ครับไผมักไผชอบบรรยากาศแบบนี้ครับ กลับมาเบิ่งผ้าส้มเลยครับ ที่หาดทรายสูง เป็นธรรมชาติสร้างเด้อครับนี่ครับเป็นที่ท่องเที่ยวแบบธรรมชาติธรรมชาติครับ นี่ครับธรรมชาติสร้างลมค่อนข้างที่จะแห้งครับ ลมค่อนข้างที่จะแห้งมือนี่ครับนี่ครับผมให้เบิ่ง นี่ครับน้ำไหลค่อนข้างที่จะแห้งครับ ธรรมชาติ นี่ครับขณะผู้ใดมักพวกกาแฟครับ เป็นกาแฟ เป็นชานมชาเขียวคนว่า มีครับพี่น้องผู้ใดมาเที่ยวหาดทรายสูงก็แวะมาได้ครับ แวะมากินกาแฟ อยู่หม่องนี้ได้เด้อครับพี่น้อง นี่ครับสำหรับอยู่วัดปากแซงครับ วัดปากแซง เพิ่นก็มีการให้ปล่อยปลาทำบุญครับพี่น้อง ครับ บ่เอาครับ เอาตัวนี้เอาแต่อันนี้ นะครับ นี่ครับเพิ่นก็มีเขาเอิ้นปลาจักก่อนนี่
ปลาทับทิม
ปลาทับทิม
โชคลาภเมตตา ปลา บารมี ความหมาย
อ๋อ
ไหนหาขายได้
ได้ครับ
มาหลายหลาย
นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ได้อยู่ท่าวัด เป็นท่าน้ำ ท่าวัดครับ ท่าวัดปากแซง ท่าน้ำครับ ผมจะมาปล่อยปลาครับพี่น้อง จะมาปล่อยปลา นี่ครับ ปลาทับทิม เพิ่นว่าปลาทับทิม 15 โต 100 นึงครับพี่น้อง ใครอยากมาทำบุญครับ ใครอยากมาทำบุญนะครับ ฝั่งพุ้นครับ ฝั่งพุ้นเป็นฝั่ง สปป.ลาวเด้อครับ นี่ครับ น้ำยังหลายครับพี่น้อง นี่ครับ น้ำยังหลาย น้ำก็หลายครับ ครับ ปล่อยปลาครับ ขณะผู้ใดมาเห็นคลิปนี้ครับ ผู้ใดมาเห็นคลิปนี้ก็มาเอาบุญนำกันครับ เอาบุญปล่อยปลาด้วยกัน นี่ครับ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับ ให้เพิ่นออกสู่ของเต้า ให้เพิ่นมีชีวิตสืบไปครับพี่น้อง นี่ครับ ขณะผู้ใดอยากมาทำบุญครับ ทำบุญปล่อยปลาก็มาได้เด้อครับ ที่วัดปากแซง มีแต่ลมแฮงโพด
มีโตใหญ่
ลมแฮง
แต่ยังมีแต่ฝั่งป่า ป่า
ปลาตะเพียน ตัวใหญ่ๆ เอ้ย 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 นี่ครับ ตัวบักใหญ่ บักใหญ่ นี่อยู่ท่าน้ำ ท่าน้ำวัดปากแซง ปลาตะเพียนมีตัวใหญ่ครับ เป็นปลาธรรมชาติเด้อครับ ปลาปล่อยนี่แหละ แต่ว่ากลายเป็นธรรมชาติ เอ้ย นี่ครับ จุดนี้ก็เป็นจุดลานพญานาคครับพี่น้อง นี่ครับ ก็สำหรับนักท่องเที่ยวเพิ่นมา เพิ่นก็จะมาทำบุญไหว้พระครับ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วแต่ความเชื่อ ความถือไผมันครับพี่น้อง นี่ครับ น่าจะเป็นนักศึกษาครับ นักศึกษาที่เพิ่นมาเที่ยวครับพี่น้อง สุดเขตแดนสยาม สุดเขตแดนสยาม นี่ครับ ผู้มักเซลฟี่ก็เซลฟี่ไป ผู้มักทำบุญก็เข้าไปทำบุญในวัดครับพี่น้อง อันดับผู้ใดมักสองอย่างก็ หลังจากทำบุญแล้วก็มาหาเซลฟี่ครับถ่ายรูป เก็บไว้เป็นที่ระลึกครับ นี่ครับ เป็นลานพญานาค ลานพญานาค วัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ เขมราฐครับ วัดหรือว่าวัดปากแซง